วุ้นเส้นนี่เองนะคะ แต่สมัยเด็กๆคุณยายเรียก
อ๋อ
เขาเรียกกันนะคะนี่
อ๋อ
แต่สมัยนี้ก็หากินยากนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ อืม
นี่ค่ะ หอมๆนะคะ
เครื่องซีลสุญญากาศ Spring Green Evolution VC77 Gen 2 นะครับทำได้ทุกอย่างซีลของแห้งของเปียกซีลได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบสุญญากาศเป็นเครื่องที่อึดถึกทนใช้งานได้ยาวนาน หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ sgethai.com นะครับ หรือคุณผู้ชมสะดวกใน Shopee ร้าน SGE Thai Official Store หรือ Lazada ร้าน Spring Green Evolution เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอผมกับแม่อีกแล้วนะครับ
ค่ะ
หนึ่งวันผ่านไป
สว่างหน่อย <laughs> ค่ะ
เริ่มสว่างแล้ว วันนี้ก็ รู้สึกว่าแม่บอกว่าจะทำของโบราณให้กิน
ค่ะใช่ค่ะ
ทำอะไร
สมัยท่านผู้ชมเรียกอะไรก็ไม่รู้นะแต่สมัยเด็กๆยายเห็นพวกพี่ๆพวกแม่ๆเขาทำกัน
เขาทำแบบแนว
<laughs> ต้ม
ต้ม
ค่ะ ต้มจืดนะคะโบราณโบราณนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม แล้วแม่เรียกอะไร
สมัยเด็กๆแม่เห็น พี่ๆแม่ๆเขาเรียกต้ม เส้นแกงร้อน
ต้มเส้นแกงร้อน
ใช่ค่ะสมัยโบราณนะคะ
งั้นเดี๋ยว
สมัยนี้หากินยากด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะครับแล้วบ้านคุณผู้ชมเรียกอะไรถ้าเกิดว่าใครที่เคยดู
ค่ะ ค่ะ
เคยกิน
เคยกินนะคะสมัยคนรุ่นยายต้องเคยกินอยู่แล้วถ้าอยู่บ้านนอกนะคะแล้วก็
ต้มเส้นแกงร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อแปลกนะ
ชื่อเขาเรียกกันแบบนั้นนะคะแล้วมาหลังๆเขาก็เรียกไปอีกชื่อหนึ่งนะคะ
มามีอะไรบ้างครับต้มเส้นแกงร้อนโบราณ
นี่นะคะต้มเส้นแกงร้อนของคุณยายก็คือ วุ้นเส้นนี่เองนะคะแต่สมัยเด็กๆคุณยายเรียกเส้นแกงร้อนนะคะ
อ๋อ
เขาเรียกกันนะคะนี่แล้วก็จะมี ฟองเต้าหู้ อันนี้เอาไปแช่น้ำทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะมีเห็ดหูหนูแช่น้ำดอกไม้จีนแช่น้ำกุ้งแห้งนะคะไปแช่น้ำแล้วก็หมึกแห้งนะคะแช่อะไรละแช่น้ำแล้วก็ล้างหลายๆน้ำนะคะบางทีมันเค็มนะคะกุ้งกับหมึกนะคะแล้วก็จะมี
อืม
กระเทียมเจียว ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะมีสามเกลอ กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะคะสามเกลอของคุณยาย
อืม
แล้วก็มี ซีอิ๊ว2ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ซอสปรุงรสนะคะ2ช้อนโต๊ะซีอิ๊ว1ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมีผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็มีต้นหอม
อืม
แล้วก็ผักชีแล้วก็ครึ่งช่ายนะคะอย่างละ1ต้นนะคะอันนี้นะคะแล้วก็จะมีหมูสับค่ะหมูสับนะคะนิดหน่อยแล้วก็จะมี
อืม
น้ำมันหมูหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะมี ซุปก้อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีพริกไทยป่นด้วยนะคะ
ต้มเส้นแกงร้อน
ค่ะ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ค่อยมีหมูไม่ค่อยมีอะไรนะคะ บางทีพี่เขาก็จะไม่ใส่
อืม
ค่ะก็ต้มไปแบบ
งั้นถ้าเกิดว่า
ธรรมชาติเลย ใส่น้ำปลาใส่อะไรพวกนี้ เดี๋ยวนี้
ถ้าทิ้งไปสักพักก็
ค่ะ
ต้มเส้นแกงเย็นเลยไหม
<laughs> นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มติดเตากันเลยนะคะ เปิดแก๊สกันเลยค่ะ
เปิดแก๊สกันเลยครับคุณผู้ชม นี่แต่ผมไม่เคยได้ยินจริงนะพูดตรง
ค่ะ เนี่ยสมัยเด็กๆกับคุณยาย ชอบและคุณยายชอบกินด้วยนะคะ เส้นแกงร้อนเขาบอก
อืม
สมัยโบราณโบราณนะคะก็เรียกแบบนี้นะคะ คุณยายใส่ น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ
เป็นน้ำมันหมูนะครับ
ค่ะ เราจะมาผัด
สามเกลอ
ค่ะ ผัดสามเกลอของ ยายนะคะ
ผัดให้หอมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
สามเกลอนี่อยู่รวมกันแล้วหอมจริงครับ
หอมค่ะ
กลิ่นขึ้นมาเลยนะครับคุณผู้ชม
คุณยายชอบ นี่นะคะสามเกลอของยายเริ่มหอมแล้วนะคะ คุณยายก็จะใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
หมูสับครับ
สมัยก่อนไม่ค่อยจะมีหมูหรอกนะคะ ใส่ต้มใส่กุ้งใส่หมึก กุ้งก็ไม่ใช่กุ้งแบบนี้นะคะ กุ้งแดงๆค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ
สมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ แล้วก็อยู่บ้านนอกไม่ค่อยจะมีขาย ทุกวันนี้บางทีก็ดัดแปลง คุณยายก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ไป สมัยก่อนนะใส่น้ำปลาอย่างเดียว <laughs> นี่นะคะ หมูของคุณยายเริ่มสุกแล้วมาค่ะ คุณยายจะใส่น้ำเลยนะคะ
อ๋อใส่น้ำตอนนี้ได้เลยครับ
ค่ะ ใส่น้ำเลยค่ะ
จะกลายเป็นต้มเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ
เส้นแกงร้อนนะครับโบราณเขาเรียกอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ คุณยายเกิดมาคุณยายก็ได้ยินแต่เส้นแกงร้อนมาหลังๆนี่แหละค่ะ ถึงได้เรียกวุ้นเส้นวุ้นเส้น แล้วของพวกนี้ก็หายากสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ
จะกว่าจะได้กินแต่ละครั้ง
อืม
ยากมากค่ะ คุณยายใส่ซุปก้อนลงไปเลยนะคะ
วันนี้ใช้ซุปก้อนสองก้อนนะครับ
ก้อนเลยนะคะรสเข้มข้นเลยนะคะ นี่ค่ะ
อืม รอให้เดือดก่อน
ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ
เริ่มเดือดมาแล้วครับ
นี่นะคะ เดือดแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะปรุงแล้วนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
อืม แล้วก็ผงปรุงรสอีกที
ผงปรุงรสนะคะ เราใส่ทุกอย่างไปได้เลยนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห เครื่องนะครับคุณผู้ชม ความจริงก็คือเครื่องต้มจืดนั่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้เรียกตามสมัยก่อนเฉยๆนะครับคุณผู้ชมว่าเป็นต้มเส้นแกงร้อนนะครับ
ค่ะค่ะ ต้มเส้นแกงร้อน แต่สมัยนี้ก็หากินยากนะคะท่านผู้ชม
อืม
ส่วนมากเขาก็ใส่แค่วุ้นเส้นกับหมู
อ๋อ
นี่นะคะ
เขาจะหนักเครื่องอย่างนี้หน่อยนะเนาะ
ค่ะหนักเครื่องนะคะนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวคุณยายก็จะชิมนิดหน่อยนะคะว่าเขาเค็มไหม
แม่ชิมหน่อยครับ เป็นไง พอดีไหม
พอดีเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรารอให้เขาสุกแป๊บนึงก่อนนะคะ
อืม สนใจที่ชื่อนะครับคุณผู้ชม <laughs> 3 นาทีผ่านไปครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ คุณยายจะใส่เส้นแกงร้อนของคุณยายแล้วนะคะ1 กำนะคะอันนี้เราคุณยายเอามาแช่น้ำอันนี้
เส้นแกงร้อน
เส้นแกงร้อนแห้งนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็เรียกวุ้นเส้นละ
ค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็เรียกวุ้นเส้นกันแล้วนะคะสมัยก่อนเส้นแกงร้อน
แต่สุพรรณเขาเรียกงี้จริงเหรอแม่
แล้วเป็น ค่ะแล้วเป็นห่ออย่างนี้ไม่มีนะคะสมัยก่อนจะมีเป็นกำกำ เป็นห่ออย่างนี้ไม่มีนะคะ
นี่อันนี้เป็น วุ้นเส้นแห้งนั่นแหละใช่ไหมครับ
ค่ะวุ้นเส้นแห้งแล้วก็เป็นกำกำ
อ๋อ
ก็จะไม่เป็นห่อแบบนี้ ซื้อมาทิ้งก็เป็นกำ
สมัยก่อนเป็นแบบนั้น
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้วุ้นเส้นเขาสุกเขาไอ้นี่ก่อนนะคะ
ถ้าปล่อยให้เย็นก็เป็น <laughs> ต้มเส้นแกงเย็นนะครับ
ค่ะเส้นแกงเย็นนะคะ ลูกแซวอีกแล้วค่ะ
<laughs>
ถ้าเกิดเป็นวุ้นเส้นแห้งอ่ะเขาจะอืดยากนะคะถ้าเป็นเส้นวุ้นเส้นสดอ่ะ สมัยนี้มีวุ้นเส้นสดใช่ไหมคะพอใส่ไปก็เอาขึ้นได้เลยแต่อันนี้เราต้อง
อืม
ให้เขาสุกก่อนนะคะนี่นะคะ
เมนูโบราณครับ
ค่ะนี่นะคะ โบราณโบราณค่ะมา
อืม ได้ละ
เดี๋ยวคุณยายก็จะใส่ ผักลงไปเลยนะคะหอมๆเลยค่ะ
ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายครับ
นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะ
เพิ่มความหอมสีสันด้วยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม
โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะนี่ค่ะ ค่ะ
เป็นอันเสร็จ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะคุณยายปิดแก๊สนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
สีสันก็น่ากินอยู่นะครับคุณผู้ชม เหมาะมาก เป็นเมนูโบราณด้วยนะครับ ลงถ้วยกันเลยครับ อยากชิมละ
อยากชิมแล้วนะคะ
มันก็เหมือนต้มจืดแต่ว่าหนักเครื่องนะครับคุณผู้ชมหนักเครื่องจริง
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
เนี่ยเครื่องหนักๆเลย
เครื่องเยอะมาก นี่ค่ะ
ตอนเรากินเดี๋ยวเราก็โรยพริกไทยอีกทีนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
เมนูที่น่าสนนะครับ ก็กระเทียม
พริกไทยนะคะ นี่ค่ะหอมๆนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ต้มเส้นแกงร้อนโบราณสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะนี่นะคะโอ้
คุณผู้ชมเคยกินกันบ้างไหมครับแนวอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
ผมเชื่อว่า ถ้าท่านไหนอยู่ภาคกลางนะครับในสมัยโบราณนะครับน่าจะเคยกินกันบ้างแหละ
อืม อร่อยมากค่ะ
เป็นไง นึกถึงรสชาติแบบสมัยก่อนไหม
ใช่เก่าๆเลย สมัยก่อนคุณยายอ่ะราดข้าวกินอย่างอร่อยอร่อย
แต่แม่บอกนะครับว่ามันสมัยก่อนไม่มีหมู
หอม ค่ะไม่ค่อยมีหมูนะคะก็ต้มธรรมดาเนี่ยค่ะ
เพราะว่า หมูเขาแพง
ใช่ใช่ค่ะ อร่อยนะคะแล้วก็หอม หอมอะไรกุ้งแห้งหมึกแห้งแล้วก็หอมพวกดอกไม้ดอกไม้
มาจีน
ดอกไม้จีนนะคะหอมเขาผสมผสานกันอยู่ในนี้นะคะหอมมากเลยค่ะแล้วก็อร่อยด้วย
จะคล้ายต้มจืดไหมหรือว่าเข้มข้นกว่า
จะขายต้มจืดนั่นแหละแต่ อันนี้มันมีหลากหลายมีทั้งกุ้งแห้งมีทั้งหมึกแห้งจะได้อีกรสแบบหนึ่งนะคะ
นี่
รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ
สีสันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มาเดี๋ยวผมชิมกันเลย
ค่ะ
ไม่เคยชิมเลยครับคุณผู้ชมแนวอย่างนี้นะครับ
ค่ะอร่อย
เดี๋ยวผมลองชิมน้ำก่อน
สมัยเด็กๆนะคะแม่ต้มอย่างเงี้ยหม้อหนึ่ง ราดข้าวกินคนละจานละจานนะคะ
ก็ไม่เหมือนต้มจืดซะทีเดียว
ค่ะใช่เพราะว่าเขาจะมีหลายอย่าง
เข้มข้นกว่า
ค่ะ
มีเห็ดหูหนูนะครับ มีดอกไม้จีนอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าเขาเรียกว่าเส้นแกงร้อน
ได้สมัยก่อนเส้นแกงร้อนสมัยก่อนถ้าแม่ต้มแบบนี้นะเป็นอันว่าดีใจกันมากเลยค่ะข้าวคนละจานนะคะ
เนาะ
รอเลยค่ะคนละทัพพีทัพพีนะคะ
<laughs>
สมัยก่อนนี้ แล้วสมัยก่อนบ้านคุณยายก็จะใช้ทัพพีกลมๆนะคะเวลากลมๆนะคะตักกับข้าวนะคะ
อืม
เขาเรียกสมัยแม่นะเขาเรียกทัพพีอิโมะ
อืม
<laughs> กลมๆนะคะ
กลมๆครึ่งกลม
ใช่ ใช่ใช่ใช่คนละทัพพีทัพพีคนละกระบวยกระบวยราดข้าวนะคะโอ้โหแสนอร่อยค่ะสมัยเด็ก
อร่อยดีนะครับคุณผู้ชม จะคล้ายต้มจืดแต่เข้มข้นเลยนะครับ
ๆรสชาติเข้มข้นมากค่ะอร่อย
แล้วก็มีเนื้อให้กัดให้กินเยอะ
ก็ใช่ค่ะ
อร่อยดีครับ
ท่านผู้ชมไปซื้อเลยนะคะตามตลาดนะมีร้านขายของชำ เขาจะมีเป็นชุดเลยนะคะมีเห็ดหอม เอ้ยมีเห็ดหูหนูแล้วก็จะมี ฟองเต้าหู้
อืม
แล้วก็จะมีหมึกแต่กุ้งเขาจะเป็นกุ้งฝอยแดงๆนะคะ จะไม่มีกุ้งแห้งแบบนี้อันนี้คุณยายมีกุ้งแห้งอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วก็ดอกไม้จีน ซื้อต่างหากเพราะอะไรในชุดนั้นมันจะไม่มี
กุ้ง กุ้งแห้งตัวใหญ่
ค่ะ
อร่อยดีครับ
อร่อยค่ะ รสคล่องคอ
อืม
แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูให้เรากินด้วย นี่ค่ะ
กินกับข้าวสวยอร่อย
ร้อนๆนะคะกินแล้วร้อน
หรือ กินแบบนี้เลยก็ได้
ค่ะ
เมนูโบราณนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติ <coughs> ตอนสมัยนั้นน่ะถ้ามีหมูก็ใส่อยู่แล้วแหละ
ใส่ค่ะส่วนมากจะเป็นหมูเป็นชิ้นๆซื้อหมูมายกชิ้นมาแล้วก็มาหั่นบางๆบางๆบางๆ
อืม อืม
เอาแค่น้ำมันเอาแค่ได้กินหมู
อืม
<laughs> นอกจากนั้นผักทั้งนั้นเลยค่ะ
ลองไปทำกันดูครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเมนูนี้นะครับโอ้โหมันก็อร่อยดีนะครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
พัตเตอร์ไม่ออกมานะครับวันนี้
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ ต้ม เส้นแกงร้อนแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเรานะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าใครอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
อร่อยนะเนี่ยแม่
อร่อยมาก
อร่อยจริง ไม่ธรรมดา
เข้มข้นเข้มข้นเลยนะ
เข้มข้น น้ำหอมสามเกลออะไรอย่างเงี้ยโอ้
ใช่ใช่
คิดได้ไงเนาะคนมาก่อนเนาะ
ใช่คนสมัยก่อนโอ้ เรื่องทำกับข้าวนี่คิดไปเถอะ
อืม
ทำได้
เขาโอ้โหเริ่มตั้งแต่งาดำงาอะไรโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ สมัยก่อนแม่ไปงานบวชงานแต่งอ่ะเขาชอบมีต้มจืดแบบเนี้ย
แต่ที่สุพรรณก็เรียกต้มเส้นแกงร้อนนี่แหละเนาะ
ใช่ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นต้มวุ้นเส้นแล้ว
อืม
ต้มจืดวุ้นเส้นทรงเครื่อง
อ๋อ
สมัยเนี้ย เพราะว่าเครื่องมันเยอะ
อืม อร่อย อืม อุ้ยพัตเตอร์มาครับคุณผู้ชม อุ้ย อืมโอ้โหใครทาแป้งให้หนูเนี่ย
แม่
<laughs> ดูนี่ทรงผมแป้เลยครับคุณผู้ชมนี่ หนูเพิ่งตื่นแล้วลูก <laughs> อื่นๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวพัตเตอร์นั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ
ผมจะให้งานมาปลุกหนูมาครับ
ให้ยายอะไรนะลูก
มาปลุกหนู
ให้ยายมาปลุก
พ่อเขา
<laughs> มันเล่นอะไรล่ะลูก
อ้าว
อะไรอะไรก็น่ารัก
<laughs> แล้วใครอะน่ารัก
คนที่ กล้องถ่ายรูป
<laughs> เดี๋ยวก็จะได้ไปโรงเรียนแล้วนะครับ